สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หากท่านมีอาการเหล่านี้ เช่น ปวดตามข้อ ปวดเอว ปวดหลัง ปวดเมื่อย ตามเนื้อตามตัว เพราะว่าทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องยืนนานๆ นั่งนานๆ หรือขับรถนานๆ จนทำให้ปวดเมื่อย ปวดร้าวไปทั้งตัว ขอแนะนำให้ท่านดื่ม เครื่องดื่มสมุนไพรเถาวัลย์เปรียง ผสมถั่งเช่า ตราเทพกุญชร มีส่วนผสมของสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิด ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี สะอาด ปลอดภัย ถูกหลักอนามัย สินค้ามีอย.โดยไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์และแอลกอฮอล์ สมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นแล้ว เครื่องดื่มสมุนไพรเถาวัลย์เปรียง ผสมถั่งเช่า ยังช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงประสาท บำรุงโลหิต บำรุงกำลัง เวลาดื่มเข้าไปแล้ว จะทำให้ตัวเบา เส้นหย่อนไปทั้งตัว ไม่ตรึง ทำให้สดชื่น เกิดกำลังวังชา การทำมาหากินก็คล่องตัว ของแบบนี้ต้องลองครับ สั่งซื้อโดยตรงจากโรงงาน โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก